แพท พาวเวอร์แพททำบุญครบ สาม ปีที่ได้อิสรภาพมอบความสุขในเรือนจำ แพท พาวเวอร์แพททำบุญครบ สาม ปีที่ได้อิสรภาพมอบความสุขในเรือนจำส่งต่อความหวังให้คนหลังกำแพง เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่กลับตัวกลับใจแล้วสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างมีคุณภาพสำหรับนักร้องหนุ่มแพทวรยศบุญทองนุ่มหรือแพท พาวเวอร์แพทโดยเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ สาม ปีเต็มที่แพทได้รับอิสรภาพ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยลืมคนหลังกำแพงได้เข้าไปส่งมอบความสุขและกำลังใจให้กับผู้ต้องขังเรือนจำกลางบางขวางรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกระดับทั้งข้างในเรือนจำและทำงานอยู่ด้านนอกเรือนจำจำนวนกว่า ห้าร้อย คน งานนี้แพทจัดเต็มเลี้ยงอาหารข้าวหวานหลากหลายเมนู ซึ่งเป็นร้านที่แพทเลือกด้วยตัวเองว่าอร่อย และพี่น้องผู้ต้องขังน่าจะชอบพร้อมกับเล่นดนตรีมอบความบันเทิงรวมทั้งพูดคุยให้กำลังใจอย่างเป็นกันเอง ซึ่งในวันนั้นมีผู้ต้องขังที่เป็นคนไทยและต่างชาติมาร่วมอยู่ในบรรยากาศพิเศษนี้ด้วยโดยแพทบอกว่าวันที่ สี่ มกราคมเป็นเหมือนวันเกิดใหม่ของตนเองเพราะเป็นวันที่ได้รับอิสรภาพได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวหลังเฝ้ารอคอยมาเกือบ สิบเจ็ด ปีทุกครั้งที่มีโอกาสจึงอยากให้กำลังใจคนที่อยู่หลังกำแพง ให้ทุกคนไม่สิ้นหวังในการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีและกลับไปเป็นลูกที่ดีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้ วันนี้วันที่ สี่ มกราคมเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าครบรอบ สาม ปีเต็มที่ผมก้าวออกไปจากสถานที่นี้นะครับ สาม ปีเต็มเลยที่ได้รับโอกาสมากมายก็เลยตั้งใจอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าโอกาสมีเสมอเพียงแต่ว่าถ้าเราให้โอกาสกับตัวเองอันดับแรกเลยต้องเริ่มให้โอกาสกับตัวเองในการคิดอะไรใหม่ๆคิดอะไรบวกๆกลับตัวกลับใจแล้วก็เชื่อมั่นในการทำความ
ดีพัฒนาตัวเอง
ผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราได้ในนี้ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยหรือสิ่งต่างๆที่เขาฝึกเราเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงๆภายนอกได้เพราะชีวิตจริงภายนอกบอกตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับขอแค่เรามีภูมิคุ้มกันมีกรอบป้องกันชีวิตของเราจากการเรียนรู้จากข้างในที่เราฝึกทุกวันนี้เป็นประโยชน์หมดและนำไปใช้ได้จริงก็อยากให้เพื่อนๆอดทนและมีความหวังมุ่งมั่นในการเดินในเส้นทางที่ถูกต้องณขณะที่เพื่อนๆอยู่ในนี้ตอนที่เรารอโอกาสอยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวเองให้พร้อมในการคว้าโอกาสนั้นพัฒนาตัวเองศึกษาปรับวิธีคิดเพื่อรอรับโอกาสนั้นเพราะถ้าโอกาสมาแล้วเราไม่พร้อมรับมันมันน่าเสียดายนะบางทีโอกาสมันมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราอยู่ในนี้เป็นช่วงที่มีคุณค่าเก็บเกี่ยวไว้เยอะๆผมเป็นตัวแทนทุกคนนะส่งต่อกำลังใจให้มีพลังสู้ต่อรีบกลับออกไปทำหน้าที่ลูกที่ดีทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดีผมเชื่อว่าโอกาสและความหวังมีเสมอครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆของผมและแฟนคลับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าทุกวันเราเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งมันจะมีวันของเราถ้าเราเชื่อยังไงชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเรื่องจริงแต่เราก็ต้องทำด้วยนะเราทำทุกวันค่อยๆทำไปสะสมไปนะวันหนึ่งมันจะผลิตออกออกผลวันหนึ่งมันจะเห็นผลลัพธ์กับตัวเราเป็นกำลังใจให้นะครับ